โฟร์ดีบ็อกเกอร์
4P Gamer
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราก็มาอยู่กับ Coo Gamer เจ้าเก่านะครับมื้อนี้ เราก็จะมาเล่นเกมชื่อเกมว่า WIND RUNNER นะครับ เป็นแนวแบบว่าแล่นๆกันไปทั่วละ เป็นเรื่องปกติธรรมชาติเราก็สิมาลองเล่นกันเบิ่งเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใด โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมา เบิ่งถึง พวกไอเทมต่างๆที่เราสิได้ใช้ ก็มีเท่านี้ล่ะ อันแรกก็คือเป็นการ เร่งความเร็ว 400 เมตรในช่วงแรกในตั้งแต่จุดเริ่มต้นของจุดสตาร์ท ต่อมาก็คือเป็นเหมือนกับเกราะป้องกัน พลังงานบางอย่าง และการสุดท้ายนี่ก็คือ คันตกเหวก็คือว่ามันสิเร่ง speed ขึ้นมารอบสุดท้ายก่อนเฮาสิตายนั่นเอง แต่อันนี้ยังปลดล็อกบ่ทันได้ก็เลยต้องท่าหน่อยๆนึง แค่สั่นเฮาก็มาเริ่มเลยละกัน กาสิเอาอันนี้ก่อนเลยไอเทมแรก300นี่เด้อ น่าสิบ่มีปัญหาอิหยังมันก็เป็นพลังงานที่เอาไว้ชาร์จในจุดสตาร์ทเฮาก็สิได้ความเร็ว400เมตรคือกัน โอเคฮะกลับมาเริ่มกันเลย เกมนี้ก็สามารถโหลดเล่นได้ทั้งในโทรศัพท์แล้วก็ ใน Facebook เด้อ ลองไปเล่นกันเบิ่งแล้วกันม่วนดีอยู่พอสมควร โอเค400เมตร400เมตรโอเคเฮาก็มาฮอดแล้วตอนนี้ก็โอ้ยไปต่ออีกวะเนี่ย ถ้าเฮาเก็บแต้มได้ครบ100ก็สิได้ พวกเก็บคะแนนดวงดาวคือกัน บ่ฮู้ว่าเล่นจั่งใดก็กระโดดกระโดดไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็กดเล่นบ่ค่อยยากปานใดเกมนี้ ก็แค่เฮา ใช้เมาส์คลิกซ้ายอะกดอ้าวกำตายซะแล้ว รายกาจเกินไป อันนี้ก็คือเฮาเหยียบหัว monster แล้วก็ได้อันนี้มาดีคือกันได้พลังงาน2อันนั้นเฮาบ่ต้องซื้อเลยสุดยอด โอเคเลยใส่ได้เลยนี่ มา เอาเราแลนละเด้อประเทศนี้ไปแล้ว <laughs> Let it go ไปเลยประเทศนี้เอายาวเลยปะ ไปยาวๆเลยเด้อ ไปแล้วประเทศนี้ได้อีเวนต์นำอีก อีเวนต์เก็บดาวมาแลนมาทำกันโอ้โหไปทางพุ่นแล้วไปแล้วโดดโดดโดดดึงปัดมาริโอเลย เยี่ยมยอดสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยประเทศนี้โอ้ยหัวเห็ดเลย โดดไปโอ้ข้างหน้านี่ก็มีภูเขาเด้อ ปาติโทมีเพชรนำ โอ้อุปสรรคเยอะแยะแท้แล้ว มาเมิดละมือนี่ มา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระโดดไป เอ้ยเอ้ยเกือบบ่ทัน โอ้มี speed up นำความเร็วเพิ่มขึ้นโมแมนแล้วนี่มันโมแมนความเร็วตัวนี่ มันโมแมนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาหลายโหด ใจเย็นใจเย็น บ่ทันอยากเฝ้าตายได้นี่ ยังต้องเล่นอีกหลายตาอยู่โอ้เหลือเวลาอีกตั้ง4ตาเจ้า ตายเสยเลย เวนเอ้ย ช่วยแท้ๆเลยบ่นาเลยเฮา บ่นาตายเลยบ่นานวลจากไปเลย <laughs> บ่นา มันบ่เป็นจังซี่มันบ่ใส่ ไอ้ลองเบิ่งกันนะเอาไหมเอาไหมเอาไหมมามามานั่นกระโดดลงไปแล้ว ตายบ่บ่เทื่อนี่ นั่นยังมีแลนเล่นอยู่อีเวนต์อีกแล้วอีเวนต์เก็บดงเก็บดาวยังนี่เก็บหลายเลย มาดึงดาวเป็นหมู่กันแม่ ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเด้อบ่เทื่อนี่ แลนแล้วครับพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว นั่นว่าแหละตัวบ่เทื่อนี่ เอาละเด้อ ไปแล้วยาว กบเก็บดาวไปเก็บดาวโอ้มีนกหู นกหูบ่ดิ โอ้ไปแล้วเด้อ แลนละโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบล่วงโอ้ยตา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 ยอย่าล่วงอย่าล่วงบ่ล่วงเด้อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เฮาต้องชนะเฮาต้องรอดเฮาอย่ามาแพ้อยู่หม่องนี้ว่าได้ หนทางนั่งอีกยาวไกล โอเค โอ้ยโอ้ยจะโอ้ย สิรอดบ่น้อ ไปยาวๆแล้วแลนแล้วประเทศนี้ ยาวเลย เอาละครับไปแล้วเด้ออีเวนต์เรียบร้อยครับผมเก็บดาวไปแล้วดึงดาวไปรอบที่2แล้วครับโอ้โหสุดยอดเนื้อชั้นอีหลีแท้ โอ้โหสุดยอดเลยกระโดดไปกระโดดไป ให้ค่อยไปเลยไปด้วยใจอันล่าเรื่องโอ้นกฮูกเก็บดาวเก็บนั่นละดึงดาวซอยกันเฮาสิได้ผ่านแม่น้ำกันตอนนี้เขาปลาลึกแล้วประเทศนี้ โอ้มาหลายแท้อ้าวกำ เฮ้ยพ่อหนาตายเลยตายอีกแล้ว ตายบ่อยบ่อย บ่ได้บ่ได้บ่ได้รอบนี้เขาต้อง เอานี่ไว้นี่แลนเลยประเทศนี้ ตายอีกรอบนึงนี่ก็เป็นไฟเลยประเทศนี้ โอ้สุดยอด ก็คือว่าเกมนี้เขาเล่นได้หารอบเด้อคันตายเนี่ยคือจบในเวลาสั้นๆเลยมันบ่ธรรมดาอีหลีเลยเด้อนี่ เจ๋งเลยบ่นี่ โอ้ตายตายตายประเทศนี้กระโดดกระโดดดูดพลัง event time แล้วครับผมไปอีกแล้วครับดึงดาวอีกแล้วไปเลยไปยาวๆประเทศนี้แลนกันเป็นวันจ้าละวันเลยประเทศนี้เอากระโดดเข้าไปเอากระโดดกันให้ม้วนนั่นนั่นยังมาทันหยุดอยู่นั่นไปทำไม เอา เว้นโอ้ยกดทันมาดิ โอ้เมื่อกี้กดหยุดด้วยนี่ โอ้ใส่เมาส์ cursor นี่มันลำบากอีดีเว้ย ไปไปไป โอ้ เอายังพุ่งได้อีก พุ่งล้าวไปอีหนูอ้าวนั่นล่วงเลย ความจริงคันเล่นโทรศัพท์นี่มันสิง่ายกว่านี้เด้อแต่คันมันเล่นในคอมนี่ก็ต้องใส่ cursor เมาส์นี่แหละเพื่อเฮ็ดให้มันแบบว่าเร็วขึ้น ก็ รอบสุดท้ายละ รอบนี้บ่ผ่านก็น่าสิจบแล้วล่ะเอาไว้มื้อหน้าเฮาจังมาเล่นกันใหม่ คันไผมักก็กดไลค์กันเยอะๆเด้อ เกมนี้ก็ไปเล่นกัน เล่นในโทรศัพท์ม่วนแน่นอนเลยเล่นเพลินๆยามเบื่อๆจังซี่บ่มีแนวเฮ็ดก็เล่นเกมนี้ได้นะ สำบายเลยแน่นอนเสียข่อย ไปเฮาไปยาวๆว่าเทื่อนี้ กระโดดเล่นดาวอยู่พุ่น นกฮูกนี่ก็สิซอยเฮาเก็บพวกดาวที่มันลอยนะจากมอนเตอร์อิหยังจังซี่ เฮาสามารถลองไปเล่นกันได้ รับรองสนุกสุดติ่งแน่นอนบ่ได้โม้เด้นี่เว้าอีหลีเลย จากใจเลยเด้นี่ เห็นบ่นกฮูกมันก็สิซอยเก็บเรื่องเหรียญเรื่องหยังจังซี่นะ โอเค เฮาก็ค่อยๆโดดไปละกัน ต้องมีทักษะแน่นิดนึงต้องเยี่ยมยุด นั่นเห็นบ่ ได้ดาวมาเต็มแล้วประเทศนี้ เอาแล้วมาอีกแล้วโอ้โหมาหลายเติบอยู่ โอ้ยมาหลายโพดเก็บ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 ดาว ดาวของคอย สิไปไหนบ่ได้อะเอาทันอยู่เว้ย โอ้ยรอดบ่รอดบ่เอาอีเป็นฮับแล้วเว้ยอ่ะ ตายอนาถเลยเว้ย โหดร้ายเกิน โอเคฮะ เฮาก็ขอจบกับเกมWIND RUNNER เท่านี้เด้อ ก็เอาไว้พ้อกันมื้อหน้า ใครอยากสิตามไปเบิ่งผลงานต่างๆที่อยู่กะไปเบิ่งได้ในช่องเด้อกด Subscribe ก็ได้หลายคันมักกะอาจสิมาแคสกันใหม่โอเคครับแล้วเจอกันเด้อบ๊ายบาย